เรียนคณะกรรมการการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้า นางสาวอมรรัตน์ มูลสาร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนวัดมโนรม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 การศึกษา ระดับปริญญาตรี วิชาเอกนาฏยศิลป์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ระดับปริญญาโท การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ปัจจุบันได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติการสอนวิชาดนตรีนาฏศิลป์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยข้าพเจ้าเสนอและขอเลื่อนมีวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการริเริ่มพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ซึ่งข้าพเจ้าขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจดังนี้ บริบทของสถานศึกษา โรงเรียนวัดมโนรมเป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดใหญ่ เปิดการสอนระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สภาพปัญหาไร้การจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนวิชานาฏศิลป์เรื่องภาษาท่าระดับชั้นม.3 พบว่า การใช้หนังสือเรียนและภาพประกอบและคำอธิบาย เพื่อเป็นแนวทางในการเรียนปฏิบัติ เป็นเรื่องยากที่ผู้เรียนจะเกิดความเข้าใจ เพราะการเรียนปฏิบัติต้องมีตัวอย่างให้ผู้เรียนได้เห็นภาพการเคลื่อนไหวท่าทางชัดเจน เมื่อบทเรียนมีเพียงตัวอย่างในหนังสือ จึงเกิดปัญหาคือ นักเรียนไม่สามารถแสดงภาษาท่าได้ตามที่กำหนด และนักเรียนเกิดความเบื่อหน่าย เพราะบทเรียนไม่กระตุ้นให้ผู้เรียนอยากเรียนรู้ และโดยปกติ การเรียนปฏิบัตินาฏศิลป์ ตัวครูจะเป็นสื่อการสอนที่สำคัญที่ปฏิบัติให้นักเรียนดู แต่ก็ยังพบปัญหาคือ เมื่อครูสาธิตให้ดูอยู่หน้าห้อง นักเรียนหลังห้องก็มองไม่เห็นหรือเห็นไม่ชัดเจน หรือหลายคนไม่เข้าใจในบทเรียนทำให้นักเรียนไม่สนใจกิจกรรมการปฏิบัติหยอกเล่นกัน ไม่ตั้งใจเรียน รวมถึงการจัดกิจกรรมยังไม่สอดคล้องกับการเรียนปฏิบัติเท่าที่ควรทำให้นักเรียนขาดปฏิสัมพันธ์ในการเรียนรู้กับเพื่อนและครู เป็นผลให้ผู้เรียนไม่ได้ใช้ความรู้ความสามารถในการเรียนอย่างเต็มที่ และมีความกล้าแสดงออกน้อย จากปัญหาดังกล่าวทำให้ผลการเรียนเรื่องภาษาท่านาฏศิลป์ไม่เป็นไปตามตัวชี้วัดที่กำหนดไว้ แรงบันดาลใจจากสาเหตุดังกล่าว ข้าพเจ้าจึงเกิดแรงบันดาลใจค้นคว้าหาวิธีออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอน คิดหาสื่อการสอนที่สามารถนำมาแก้ปัญหาและพัฒนาใช้ในการสอนรายวิชานาฏศิลป์ระดับชั้นม.3 เรื่องภาษาท่า โดยเลือกเรื่องการพัฒนาทักษะนาฏศิลป์ไทยโดยใช้วิดีทัศน์ประกอบการสอนเรื่องภาษาท่ายิ้ม โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning แนวทางแก้ไขปัญหา ข้าพเจ้าได้ทำการ วิเคราะห์สภาพปัญหาร่วมกับเข้าร่วมชุมนุมกิจกรรม PLC ในหัวข้อการจัดการเรียนรู้ พัฒนาการเรียนรู้ร่วมกันหาแนวทางการแก้ไขปัญหา เลือกวิธีจัดการเรียนรู้ดังนี้ 1. เลือกแนวทางในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในการจัดการเรียนการสอน ใช้กระบวนการกลุ่มโดยให้นักเรียนทุกคนมีบทบาทได้แสดงความสามารถตามศักยภาพทำให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์กับการเรียนรู้กับเพื่อนและครู โดยครูผู้สอนจะลดบทบาทจากการบรรยาย เป็นผู้กระตุ้นให้ผู้เรียนได้ฝึกการกระตือรือร้นในการทำกิจกรรม สร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ รวมถึงจัดเตรียมสภาพห้องเรียนให้เหมาะสม 2. เลือกใช้สื่อการสอนที่มีความเหมาะสม เห็นภาพได้ชัดเจน โดยใช้วิดีทัศน์ประกอบการสอนเรื่องภาษาท่ายิ้ม โดยมีจุดเด่นของวิดีทัศน์คือ ให้นักเรียนชั้นม.3 ที่มีความสามารถทางนาฏศิลป์เป็นผู้สาธิตในวิดีทัศน์ เมื่อนักเรียนได้รับชมวิดีทัศน์ที่มีเพื่อนแสดง ก็ทำให้เกิดความแปลกใจตื่นเต้น เกิดความอยากติดตามรับชมต่อ นักเรียนที่สาธิตในวิดีทัศน์ก็รู้สึกมีบทบาทสำคัญ และสามารถแนะนำการปฏิบัติให้เพื่อนได้ดีขึ้น 3. จัดทำแผนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับตัวชี้วัด โดยผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง วิธีการดำเนินการ ข้าพเจ้าจะทำแผนการสอนหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ทักษะในการฝึกหัดนาฏศิลป์ไทย และแผนที่ 12 เรื่องภาษาท่าที่มาจากธรรมชาติท่ายิ้ม โดยมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 สังเกตรับรู้ ครูสวัสดีทักทายนักเรียน กล่าวนำเข้าสู่บทเรียนเรื่องภาษาท่า โดยยังไม่บอกว่าจะเรียนเรื่องภาษาท่าใด จากนั้นครูตั้งคำถามการคิดให้นักเรียนช่วยกันตอบเพื่อทบทวนความรู้เดิม ครูปฏิบัติภาษาท่าให้นักเรียนชมและช่วยกันตอบว่ามีภาษาท่าใดบ้างที่นักเรียนรู้จัก และครูจัดกิจกรรมทบทวนความรู้เดิมเกี่ยวกับภาษาท่าที่ได้เรียนมา โดยให้ปฏิบัติภาษาท่าต่างๆพร้อมกันทีละท่า เมื่อปฏิบัติเสร็จให้ทุกคนปรบมือชื่นชมตนเองและเพื่อน ครูเฉลยว่าวันนี้จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องภาษาท่ายิ้ม ครูบอกความหมายของภาษาท่ายิ้มและก่อนจัดกิจกรรม ครูให้ตัวแทน 5-6 คนลองปฏิบัติ ท่ายิ้มว่ามีท่าทางอย่างไร เมื่อนักเรียนปฏิบัติเสร็จ ให้เพื่อนช่วยกันปรบมือชื่นชมเพื่อนที่กล้าคิดกล้าแสดงออกหน้าชั้นเรียน ขั้นที่ 2 ทำตามแบบครูแนะนำเรื่องวิทัศน์ภาษาท่ายิ้มให้นักเรียนรับชม ครูเปิดวิดีทัศน์ภาษาท่ายิ้มให้นักเรียนรับชมหนึ่งรอบ และอธิบายวิธีปฏิบัติและความหมาย และให้นักเรียนปฏิบัติตามซ้ำหลายๆรอบ โดยครูเดินดูการปฏิบัติของนักเรียนเพื่อจับท่าทางให้ถูกต้อง และคอยแนะนำการปฏิบัติให้นักเรียนอย่างใกล้ชิด เมื่อสังเกตว่านักเรียนสามารถปฏิบัติได้แล้ว ครูถามและให้นักเรียนยกมือว่าใครปฏิบัติได้ ครูให้นักเรียนทุกคนปรบมือชื่นชมตนเองและเพื่อนๆ ขั้นที่ 3 ทำเองโดยไม่มีแบบครูแจ้งให้นักเรียนทราบว่าจะให้นักเรียนทำกิจกรรมร่วมกัน โดยให้นักเรียนจับคู่หนึ่งคู่ระหว่างตัวพระและตัวนาง จะให้แต่ละคู่ผลัดกันประเมินการปฏิบัติท่ายิ้มของเพื่อน โดยทำในแบบประเมินที่กำหนดให้ เพื่อให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับผลงานของเพื่อน เพื่อช่วยให้นักเรียนเข้าใจเกณฑ์ความสำเร็จมากขึ้น ช่วยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้มากขึ้น และพัฒนาทักษะการเข้ากับผู้อื่น เมื่อทุกคู่ประเมินเสร็จแล้ว ครูให้ตัวแทนนักเรียน 1-2 คู่ออกมานำเสนอแบบประเมินที่ทำหน้าชั้นเรียนให้เพื่อนฟัง เพื่อให้ผู้เรียนได้มีบทบาทเชิงรุก ได้มีส่วนร่วมในชั้นเรียน และสามารถนำเสนองานของตนเอง กล้าแสดงความคิดเห็นต่อกระบวนการทำงานที่ได้รับมอบหมาย จากนั้นครูได้แนะนำข้อดีและข้อที่ต้องปรับปรุงให้กับนักเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนให้ดีขึ้น ขั้นที่ 4 เชื่อมโยงความรู้เดิมสู่ความรู้ใหม่ ครูแจ้งให้นักเรียนทราบว่าจะให้นักเรียนทำกิจกรรมกลุ่ม โดยแบ่งกลุ่มตามความสมัครใจ และให้ทุกกลุ่มช่วยกันคิดท่ารำประกอบเพลง โดยใช้ภาษาท่าและนาฏยศัพท์ที่ได้เรียนมานำมาประดิษฐ์ท่ารำในบทเพลง นักเรียนแบ่งกลุ่มเสร็จแล้ว ครูแจ้งให้แต่ละกลุ่มเลือกเพลงที่ชอบ เน้นเพลงที่ทุกคนรู้จักและสามารถร้องร่วมกันได้มากที่สุด โดยจะเป็นท่อนหนึ่งท่อนใดของเพลง หรือท่อนที่ฟังแล้วติดหูของเพลงนั้นก็ได้ จากนั้นให้แต่ละกลุ่มช่วยกันคิดท่ารำประกอบเพลง โดยใช้ภาษาท่าและนาฏยศัพท์มาประดิษฐ์ท่ารำ ครูกล่าวในเรื่องของการแปรแถวที่ได้เรียนมาว่าสามารถนำมาใช้ได้ตามจินตนาการ ครูสังเกตการปฏิบัติงานของนักเรียนเพื่อวิเคราะห์การทำงานกลุ่ม และเดินให้คำแนะนำนักเรียนทุกกลุ่มเกี่ยวกับการคิดท่ารำ ครูสอบถามถึงปัญหาและเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ถามในข้อที่สงสัยและข้อต่างๆ จนนักเรียนสามารถปฏิบัติงานได้สำเร็จ ครูคอยชื่นชมนักเรียนตลอดเวลาเพื่อสร้างความมั่นใจและแรงบันดาลใจ เมื่อทุกกลุ่มคิดท่าสำเร็จแล้วครูให้ทุกกลุ่มมานั่งเป็นแถวและแจ้งให้ทราบว่าจะให้ออกมาแสดงหน้าชั้นเรียนโดยเริ่มจากกลุ่มที่ 1 ไปจนถึงกลุ่มสุดท้าย เมื่อทุกกลุ่มแสดงเสร็จ ครูให้ตัวแทนเพื่อนออกมาพูดในภาพรวมเกี่ยวกับการแสดงของแต่ละกลุ่ม ครูกล่าวคำชื่นชมนักเรียนและให้นักเรียนทุกคนปรบมือชื่นชมตนเองและเพื่อนๆ ขั้นที่ 5 ฝึกทำให้เชี่ยวชาญ ครูแจ้งให้นักเรียนทราบว่าครูมีภาระงานหนึ่งงานให้นักเรียนร่วมกันทำ โดยให้นักเรียนจับคู่ตัวพัดและตัวนางไปฝึกปฏิบัติภาษาท่ายิ้มที่เรียนในวันนี้ให้เกิดความเชี่ยวชาญ และจากนั้นให้ถ่ายภาพการปฏิบัติเป็นภาพนิ่ง และอัดวิดีโอลงในใบงานที่ 12 เรื่องภาษาท่ายิ้ม พร้อมเขียนอธิบายวิธีปฏิบัติกำหนดส่งในชั่วโมงถัดไป และนักเรียนศึกษาเพิ่มเติมความรู้ได้จากวิดีทัศน์เรื่องภาษาท่ายิ้มที่ครูส่งให้ ศึกษาความรู้เพิ่มเติมได้จาก YouTube ครูสรุปบทเรียนด้วยการตั้งคำถามพัฒนาการคิดให้นักเรียนร่วมกันตอบ จากนั้นครูกล่าวชื่นชมนักเรียนทุกคนในการตั้งใจศึกษาความรู้ มีวินัยต่อตนเอง และมีส่วนร่วมในการปฏิบัติกิจกรรม การแก้ปัญหาจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเรื่องภาษาท่ายิ้มโดยใช้วิดีทัศน์เรื่องภาษาท่ายิ้มทำให้พบว่านักเรียนทุกคนได้ดูและปฏิบัติได้พร้อมกัน ไม่มีคนเรียนนักเรียนคนไหนหยอกล้อเล่นกันเพราะครูสามารถเข้าถึงนักเรียนทุกคนเพื่อแนะนำการปฏิบัติ และพบว่าการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ตามแผนจัดการเรียนรู้นี้ สอดคล้องกับการเรียนการสอนปฏิบัติโดยแท้จริง ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมกับเพื่อนและครู ได้ใช้ความสามารถในการเรียนอย่างเต็มที่ส่งผลให้มีผลการเรียน ดังนี้ด้านความรู้ นักเรียนสามารถอธิบายความรู้ภาษาท่ายิ้มโดยตรวจสอบจากใบงานที่กำหนดให้อยู่ในระดับดีมากคิดเป็นร้อยละ 93.75 ทักษะกระบวนการนักเรียนสามารถปฏิบัติภาษาท่ายิ้มและนำเสนอผลงานชิ้นงานโดยตรวจสอบจากใบงานเรื่องภาษาท่ายิ้มอยู่ในคุณภาพดีมากคิดเป็นร้อยละ 81.88 ด้านคุณลักษณะการพึงประสงค์ นักเรียนมีวินัยในการเรียนเข้าเรียนตรงเวลา มุ่งมั่นในการทำงานรักในความเป็นไทยอยู่ในระดับดีมาก โดยตรวจสอบจากแบบประเมิน คิดเป็นร้อยละ 100 ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการเป็นอย่างสูงค่ะ